ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชคและปู่ดำนำโชคเนาะค่ะ โอ้ย อยากมาเฮ็ดคลิปให้ อยากมาอธิบายเนาะค่ะ แต่บอกบ่ได้ไหมคะ ปวดฟันไหมคะ เห็นบ่คะคางทั้งนี้น่าจะบวมเนาะ ตึงเลย เป็นสาวอีกรอบนึง <laughs> เป็นสาวเพราะมีรอยเหี่ยวย่นเลยค่ะ เพราะว่าแก้มไข่ <laughs> ค่ะ แก้มไข่เบาบ่ค่อยไอ้นี่เนาะ เพราะว่าปวดฟันค่ะ ฟันเบาบ่ได้เลยค่ะ จะไปถอนก่อนไปถอนยังบ่ทันได้ค่ะ เพราะว่าปวดเนาะค่ะ แต่ว่าเล่มนึงก็ถอนไปแล้วนะคะ เหลืออีกเล่มนึง โอ้ย ปวดแห้งค่ะ ค่ะเลขของปู่ดำเนาะค่ะ ทุกคนก็คงจะได้เบิ่งในคลิปที่เฮาได้ไปเฮ็ดวันครอบครูหรือไหว้ปู่ใหญ่เนาะค่ะ วันก็ได้ถ่ายทำให้มึงไปในส่วนหนึ่งแล้วเนาะค่ะ ส่วนเลขหลักหน่วยหลักสิบเนาะค่ะกลับมาแล้วเนาะค่ะกลับมาแล้วเนาะค่ะ ซึ่งคุณตาบอกว่าเลข5นี่ที่คุณตาให้มานี่ก็ค่อนข้างที่จะเด่นแต่มันจะคู่กันเนาะค่ะ มันจะคู่มันจะคู่กันระหว่าง5กับ7นี่มันจะทอๆกัน แต่ว่าคุณตาเอามาให้แค่5กับ9เนาะค่ะ แต่เพิ่นบอกว่า7มันก็เด่นทอๆกันอยู่ที่สูตรคุณตาเฮ็ดเนาะ แต่ค่ะคุณตาเพิ่นบอกเนาะค่ะว่าระหว่าง5กับ7เนาะค่ะมันทอกันเนาะค่ะ แต่คุณตาจะเลือกมาก็คือ5กับ9เนาะค่ะ เด่นอยู่ที่9เด่นที่สุด แต่ว่า5กับ7มันทอกัน ซึ่งเพิ่นว่า5เอ้ย7น่ะค่อนข้างจะเดินดีอยู่เพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะถ้า7มาเพิ่นว่ามันจะเป็นได้อยู่แค่79กับ75เท่านั้นเนาะค่ะเฮาจะมาเบิ่งกันว่ามันจะเป็นคือจังคุณตาบอเนาะค่ะอีกตัวนึงเพิ่นว่าอีกตัวนึงที่จะสามารถจับได้เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าให้เอาหลักหน่วยกับหลักสิบนี่จับใส่กันเลยเนาะค่ะค่ะจับใส่กันนี่แม่ครู่ดีใจเลยเด้อค่ะ เพราะว่ามันจะอยู่ในตัวของปู่เหมือนงวดที่แล้วเลยเนาะค่ะเหมือนงวดที่แล้ว เพราะว่าเลขหลักหน่วยหลักสิบของคุณตาเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า1 1กับ7สามารถมานำกันได้เนาะค่ะเฮาลองเอาเลขหลักหน่วยหลักสิบของเพิ่นจับคู่กันเด้อค่ะ เพราะเลขหลักหน่วยของท่านจะเด่นอยู่ที่3รองที่0เนาะค่ะ เลขหลักสิบจะเด่นอยู่ที่9รองอยู่ที่5เนาะค่ะ เพิ่นจะจับให้เนาะค่ะ เลขของคุณตางวดที่แล้วเนาะค่ะเขา น่าจะ เป็น3ตัวเลยบ่คะมีถึง เดี๋ยวมาคู่ให้มึงเนาะ นี่ค่ะ เข่าทั้ง1เข่าทั้ง7เข่าทั้ง0เนาะค่ะงวดที่แล้วของคุณตาเนาะค่ะคุณตาบอกว่า1เนาะค่ะ1กับ7แต่มันจะเด่นทอๆกัน หรือสามารถมานํกันได้เนาะค่ะมันออก71เนาะค่ะแต่เพิ่นเด่นให้ที่7เนาะค่ะมันก็มา71ตรงๆเนาะค่ะซึ่ง หลักหน่วยเนาะค่ะหลักหน่วยกับเข่าอยู่เนาะค่ะ หลัก10เนาะค่ะ ออกที่06เนาะค่ะเพิ่นให้มา0ตัวเดียวเนาะค่ะคือ0เนาะค่ะกะของคุณตานี่เขาถ้ามา3ตัวเลยเนาะค่ะคือ ใครวิ่งเนาะค่ะก็คงจะไม่พลาดเนาะค่ะแต่แม่ครู่จะเน้นๆอยู่รอบที่แล้วนี่ขึ้น1ตัวเดียวเนาะค่ะแต่งวดนี้แม่ครูยังไม่การันตีนะคะว่า เลขตัวหลักที่แม่ครูเล่นน่ะ ที่แม่ครูที่จะ จับตัวเด่นน่ะแม่ครูจะจับตัวใดเพราะว่า หนึ่ง เราไปทำพิธีใหญ่อยู่ที่กาฬสินธุ์เนาะค่ะซึ่งลูกศิษย์ลูกหานี่ก็สิเป็นอีหยังที่ยังบ่ค่อยเข้าใจปู่เนาะค่ะคือ เพิ่นอาจจะ อธิบายหรือมัน มีการรบกวนค่อนข้างเยอะเนาะค่ะแม่ครูก็เลย จะเชิญปู่อีกรอบนึงสักก่อนเดี๋ยวจะให้ลูกศิษย์เชิญอีกปู่อีกรอบนึงเนาะค่ะส่วนหลักหน่วยหลักสิบของเพิ่นงวดนี้ก็คือ3และ0เด่นที่3 5กับ9เด่นที่9นะคะ ตัวเลขวิ่งหลักหน่วยหลักสิบของคุณตานะคะ กับตอนนี้เนาะค่ะก็คือ เลข3ค่อนข้างที่จะมาแรงเนาะค่ะ3ที่จะมาแรงแต่ ทุกคนก็จะเด่นอยู่ที่03นี่ที่สังเกตมึงเนาะค่ะ เลขโบสถ์เนาะค่ะเลขโบสถ์จะเป็น9 590เนาะค่ะแล้วก็4119เนาะค่ะเลขโบสถ์นี่เคยออกเทียนึงอ่ะเด้ค่ะ19เนี่ยเคยออกแล้วเนาะค่ะเคยออกเทียนึงแล้วเฮาจังมามือกันว่ารอบนี้เลขของ โบสถ์ จะเป็นจังใดเพราะว่า ปู่เพิ่นบอกว่าเนาะค่ะถ้าเฮาเฮ็ดให้ เพิ่นตอนใดเนาะค่ะกะมันจะมาทันทีเนาะค่ะ แต่แม่ครูค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวเลขเก่าเนาะค่ะตัวเลขเก่าของโบสถ์เนาะค่ะก็คือ92เนาะค่ะ92นี่แม่ครูค่อนข้างที่จะมั่นใจมากๆเนาะค่ะอีกตัวหนึ่งก็คือ97เพราะว่า เลขของภูมิโบสถ์เนาะค่ะมันจะมักมาออกรอบรุ่นเสมอเนาะค่ะรอบรุ่น งวดก่อนโน้นก็จะให้อยู่ที่7 5 5 751เนาะค่ะ751มันก็ออก71เนาะค่ะ รอบบางหันนี่เพิ่นให้มาก972เนาะค่ะแต่แม่ครูมีความรู้สึกว่า92นี่เป็นอีหยังที่จะ น่าติดตามเนาะค่ะน่าติดตามมากๆซึ่งคุณตาเพิ่นก็ให้มาเนาะค่ะคือ9หลัก10เนาะค่ะแม่ครูก็มั่นใจอยู่ที่92เนาะค่ะแล้วก็97เนาะ ก็ลองเอาไปพิจารณามึงเนาะค่ะอันนี้คือเลขของงวดก่อนเด้อที่เพิ่นให้เนาะค่ะส่วนงวดนี้เพิ่นให้ตัวนี้สำหรับเลขโบสถ์เนาะ ส่วนเลขการบ้านเนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครูจะขึ้นให้ช่วงเย็นเนาะค่ะเดี๋ยวขึ้นช่วงเย็น <laughs> ว่าถ้ามันฟันกระทบกันมันก็ปวดค่ะ เลขของปู่นะคะตั้งแต่แม่ครู เป็น ได้อยู่กับปู่มาแม่ครูยังไม่เคยเห็นปู่ให้ เลขเบิ้ลเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นให้เลขเบิ้ลเนาะค่ะซึ่งถ้าอยู่ในกลุ่มเนาะค่ะก็จะเห็นตัวเลขขันด้วยเนาะค่ะก็จะเห็นเลขขันนำเนาะค่ะว่า ปู่ท่านให้ลักษณะยังไงเนาะ อันนี้จะเป็นเลขขันเนาะค่ะเลขขันสังเกตว่ามันจะมี33เนาะค่ะ เลข903 803จะอยู่ในประมาณนี้เนาะค่ะซึ่งเลขของปูเนาะค่ะเลขหลักก็ออกไป4ตัวของเล่าเลยเนาะค่ะออกไป4ตัวเล่านะคะ ถ้าแม่ครูจำไม่ผิดจะเป็น853แล้วก็80ไหมคะเนาะกับมี FC ของแม่ครูที่อยู่ในกลุ่มเนาะค่ะได้เอาตัวเลขของปู่เนาะค่ะได้เข้าไป เล่นเล่าเนาะค่ะก็คือเข้า4ตัวตรงๆเนาะค่ะ เลข4ตัวนี้จะเข้าไปเล่าแล้วเนาะค่ะจะเข้าไปเล่าแล้ว8035หรือ835ประมาณนี้หรือ8หรือ358นี่แหละค่ะแม่ครูค่ะ จำบ่ค่อยได้เนาะค่ะเลขปู่วงกลมให้อยู่ที่309เนาะค่ะ309แต่90นี่บ่ออกโดนแล้วเด้ค่ะส่วน3003นี่แม่ครูได้ซื้อไปแล้วเนาะค่ะซื้อไปแล้ว ซึ่ง แม่ครูได้ฝันแป๊บเดียวเองได้ค่ะฝันแป๊บเดียวก็สะดุ้งตื่นมาค่ะเพราะว่า <laughs> ตอนนี้เนาะค่ะลูกหลาน เพิ่น ปิดเทอมเนาะค่ะก็ได้มาเยี่ยมมายาม แม่ครูเนาะค่ะก็เลยมาอยู่เล่นอยู่นี่เนาะค่ะก็หลายเนาะค่ะเพิ่นก็เข้าๆออกๆแม่ครูก็จะเข้าไปนอนก่อนเนาะค่ะก็เลยสะดุ้งตื่น แม่ครูฝันเห็นตำรวจอ่ะ เหมือนกับมาเปิดเทวาลัยนี่แหละค่ะคือมาเปิดบ้านปู่นี่แหละค่ะ เปิดบ้านปู่เขามาสิมาจับแม่ครูแม่ค่ะมาจับเนาะค่ะมาจับว่าเปิดเปิดว่าซั่นอ๋อจะ มาเปิดเฮ็ดหยังเปิดมาให้จับว่าซั่นหมายถึงเพิ่นให้แม่ครูเปิดประตูให้เพิ่นสิมาจับแม่ครูเนาะค่ะตำรวจกำลังดึงแขนแม่ค่ะกำลังดึงแขนแม่ครูไปเนาะค่ะแม่ครูก็สะดุ้งตื่นเนาะค่ะแต่ ไอ้อัน เพิ่นได้ขึ้นมาเทวาลัยอะเด้ตำรวจน่ะเนาะค่ะได้ขึ้นมาเทวาลัยแล้ว ก็คือมาเปิดประตูเนาะค่ะเปิดประตูจำไว้เด้อค่ะเลขของปู่ เลขบ้านเลขที่เนี่ย250เหลือแต่20เด้อค่ะที่บ่ทันได้ออกนะคะเหลือแต่20ที่บ่ทันได้ออกนอกนั้นจะออกหมดแล้วก็จะมี2550นี่ออกไปแล้วเนาะค่ะ กะ51ก็ออกไปแล้ว60ก็ออกไปแล้วถ้าขึ้นขึ้นลงลงก็ออกไปบ่อยแล้วเนาะค่ะค่ะ ถ้าแม่ครูจับอีกตัวหนึงก็จะเป็น3993 3553เนาะค่ะอันนี้คือตัวเลขของปู่เนาะค่ะก็จะเป็น5005นำเนาะค่ะถ้าปนี้นี่เพิ่นบอกว่า5เนาะค่ะฟังดีๆเด้อค่ะ5มันขี้อายอยู่เด้เพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะมันมักหลี่หลังหมู่เพิ่นว่า เฮาจะเอาหาหยังมันจะเป็นหาเก้าบ่หรือเป็นอีหยังเนาะค่ะแต่ว่าหานี่มันค่อนข้างขี้อายและสังเกตมึงเพิ่นเด่นหาอยู่เด้อค่ะเด่น5แล้วก็เด่น3เนาะค่ะซึ่งของคุณตาเลขหลัก10ของท่านก็จะมีเลข5เนาะค่ะมีเลข5 5จะมาบอในงวดนี้เนาะค่ะหรือจะ9อะไรเนาะค่ะซึ่งกะไปส้นกับคุณตาอยู่เนาะค่ะแล้วก็เลขของปู่นะคะค่อนข้างจะส้นกับ เลขหยังคะเลขโบสถ์เนาะเลขโบสถ์เด้ เพราะเลขโบสถ์จะเป็น590แต่ของปู่จะเป็น509เนาะค่ะเอาไปพิจารณามึงเด้อค่ะเพราะว่า ตัวแม่ครูเองก็บ่รู้ว่าตัวเลขจะออกจังใดเนาะค่ะเพราะว่าเฮาบ่ได้ไปหมุนเองเนาะ ส่วน ของปู่สกลนครเนาะค่ะ เพิ่นจะให้มือสุดท้ายเลยเนาะค่ะมือสุดท้ายแล้วก็ เลขลับเนาะค่ะเลขลับก็จะให้มือสุดท้ายคือกันเนาะค่ะซึ่ง งวดที่แล้วเนาะค่ะงวดที่แล้วนี่เพิ่นจะเด่นตัวเดียวเลยคือ0เนาะค่ะคือ0แม่ครูก็บอกจัดไปเลยเนาะค่ะจัดไปเลย ก็ได้อยู่เนาะค่ะ เพิ่นก็ได้อยู่เนาะคือเพิ่นก็ให้ศูนย์มาเพิ่นว่า ศูนย์นี่มันบ่อยู่สูงเด้มันจะอยู่ต่ำๆแต่มันก็อยู่ระหว่างกลางเนาะค่ะก็คือ06เพิ่นก็เสียดายอยู่แต่ว่า เลขวิ่งตัวนี้เนาะค่ะค่อนข้างที่จะ แน่นอนเนาะค่ะของเลขลับวงในของแม่ครูเนาะค่ะก็คือเลขลับสายนาคเนาะค่ะเพิ่นก็ให้มากก็คือเม็ดเดียวเนาะค่ะส่วนผู้ที่อยากได้เลขวิ่งตัวตรงๆเนาะค่ะรอ เลขมันก็ออกวันที่2เนาะค่ะเรายังมีเวลาอีก2มื้ออยู่เดี๋ยวแม่ครูคำนวณดีๆก่อนแล้วก็เฮ็ดดีๆก่อนเนาะค่ะว่า เลขตัวใดที่จะ เอามาลงเป็นการบ้านเนาะค่ะส่วน การบ้านอย่างที่แม่ครูบอกเนาะค่ะคือถ้าเป็นเลข0มันจะมาได้จังใดแล้วก็ค่ะเป็นเลข1มันจะมาได้จังใด แล้วก็สังเกตมึงว่าถ้าแม่ครูให้ไปแล้วเนาะค่ะมันก็จะบ่หนีจากหันนะคะเห็นบอกงวดที่แล้วแม่ครูบอกว่าถ้า0น่ะมันจะมาได้แค่05 07 09แล้วก็แต่09เนี่ยมันบ่ค่อยออกแม่ครูว่าแต่06มันออกบ่อยเนาะค่ะมันก็ออกอยู่ที่06นี่แหละค่ะ FC ต้องเข้าใจเด้อว่า เราก็มีสูตรคำนวณของเราแล้วก็เฮาสิมาจับเมืองว่าเลขหลักหน่วยหลักสิบของคุณตาเนาะค่ะเพิ่นให้มานี่มันเด่นตัวใดเฮาก็จะมาจับใส่เนาะค่ะ ตอนนี้ก็คือ เลขที่ค่อนข้างดังที่สุดเนาะค่ะก็คือ30แล้วก็ เลข3เนาะค่ะแต่แม่ครูจะบอกแต่ต้นงวดเลยเนาะค่ะตอนที่สรุปตอนเลขออกแล้วเนาะค่ะคือให้ระวัง92เนาะค่ะผู้ใดหาซื้อได้ก็ซื้อไปก่อนเนาะค่ะสำหรับเลข92เนาะ ค่ะ ก็เอาไปพิจารณาเมืองเด้อค่ะเพราะว่า เดี๋ยวตัวเลขที่ได้มา ในตอนเย็นเดี๋ยวแม่ครูจะขึ้นให้อีกรอบนึง บ่รู้ว่า เดี๋ยวจะโทรหาเสียก่อนเนาะค่ะหมู่บ้านนี่เว้าบ่ได้ปวดแห้งเนาะค่ะเว้าบ่ได้ ผู้ใดโทรมาก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะแม่ครูบ่รับเลยเนาะค่ะเพราะว่ามันปวด ก็ฟื้นเว้าอยู่ข้าวก็กินบ่ค่อยได้ช่วงนี้ค่ะเพราะว่ามันหย่ำบ่ได้เนาะค่ะมันหย่ำบ่ได้ มันปวดสังเกตมือแก้มแม่ครูเลยค่ะข้างนี้ตึง <laughs> ข้างนี้ยังบ่เป็นเท่าใดเนาะค่ะข้างนี้ตึงเลยค่ะ ค่ะ กะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าเด้อค่ะกะยังติดตามกันอยู่เนาะค่ะแม่ครู <laughs> เศร้าเฮ็ด YouTube หรือบ่เฮ็ดอยู่ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ยุ่งจักหน้อยเนาะค่ะ แล้วก็มาปวดฟันอีกก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดเนาะค่ะ ก็จะขึ้นให้รับรองเนาะค่ะ ช่วงที่ว่าเลขใกล้สิออกจังใดแม่ครูก็บ่ถิ่มบ่ปะ FC แน่นอนค่ะ คลิปนี้แม่ครูขอจบเพียงเท่านี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ตอนเย็นเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ